หลายคนจำบัคกี้จากจักรวาล เอ็ม ซี ยู ได้ดีนะครับในฐานะของ Winter Soldier นักสู้ที่มีแขนเหล็กเป็นอาวุธใช้ในการโจมตีหรือว่าป้องกันแรงปะทะหนักๆ รถตู้กระเด็นมาพี่แกใช้แขนปัดซะชิลเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นกันไปในหนังเรื่องล่าสุดอย่าง Thunderbolts แต่ในชีวิตจริงครับก็มีบุคคลที่เสียแขนไป แล้วก็ได้แขนกลหรือแขนเทียมมาใช้งานเหมือนกับบัคกี้เลยแหละครับ ยกตัวอย่างในเคสของคุณไนเจลแอคแลนด์นะครับ ชาวอังกฤษที่เสียแขนไปจากอุบัติเหตุในโรงหลอมเหล็กครับ จนเขาได้แขนกลของทาง B-Bionic นะครับมาทดแทนอวัยวะที่เสียไปนั่นเอง ซึ่งมันจะช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวผ่านสัญญาณกล้ามเนื้อของผู้ใช้นะครับทำให้คุณไนเจลเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวพิมพ์งานขยับแขนนะครับใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไป รวมถึงปัจจุบันก็ยังออกมาผลักดันให้ผู้พิการทั่วโลกได้เข้าถึงเทคโนโลยีแขนขาเทียมนั่นเองนะครับ รวมถึงอีกเคสที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างแล้วกับคุณแองเจิลกริฟเฟีย สาวที่ไม่มีแขนซ้ายตั้งแต่กำเนิดแต่เธอมีความรักในการแสดงและเชื่อว่าร่างกายไม่เคยเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิต เธอจึงผลักดันตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิงครับจนได้เข้ามามีส่วนร่วมในแฟรนไชส์ Hunger Games นั่นเอง รวมถึงทุกวันนี้เธอก็ยังคงเป็นกระบอกเสียงในโซเชียลมีเดียนะครับให้กับผู้พิการทั่วไปได้เข้าถึงนวัตกรรมทางการแพทย์และเทคโนโลยีที่จะช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นกลุ่มคนนะครับที่เปรียบเสมือนฮีโร่นอกจอตัวจริงอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีเซรุ่ม super soldier แต่ยังคงส่งต่อความหวังและแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับผู้คนทั่วโลกไม่แพ้กันกับบัคกี้เลยแหละครับ